สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้ผมมาเสนอ ลัคนาราศีมังกรนะครับ ในเดือน สิงหาคมเนี่ยฮะดาวที่สมผุดบนกระดานเนี้ย ผมสมผุดณวันที่1สิงหาคมนะครับผม ทีนี้ดาว ประจำตัวของลัคนาราศีมังกรก็คือดาวเสาร์แทนค่าเลข7นะฮะตอนนี้ดาวเสาร์เป็นเกษตรนะครับผม เท่ากับว่าเสาทับลักษณ์ถึงเสาจะเป็น เจ้าเรือนเกษตรในราศีมังกรแต่อำนาจของพระเสาร์เนี่ย ต้องถือว่าพระเสาร์ทับลักษณ์ด้วยเหมือนกันนะครับทีนี้พระเสาร์ทับลักษณ์เป็นยังไงพระเสาร์ทับลักษณ์ก็คือว่า ในช่วง ที่พระเสาร์อยู่ตรงนี้ เจ้าชะตาอาจจะเครียด หรือวิตกกังวล อะไรอยู่ประมาณนี้นะฮะ เพราะว่าพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่ว่าทายทุกข์ทายโศกให้ทายเสานะครับเงื่อนไขนี้ถึงท่านจะเป็น ดาวเสาร์เนี่ย แต่เสาทับลักษณ์เนี่ยก็ไม่ได้ คือไม่ได้เว้นเรื่องนี้นะครับผมยังต้องทายอยู่เหมือนกันนะฮะเท่ากับมังกรเนี่ย อันดับแรกเลยเสาเป็นเกษตรทายว่าชีวิตมีความมั่นคงในระหว่างที่เสา ยังสถิต ที่ราศีมังกรนะฮะคนละส่วนกันนะครับ เรือนส่วนเรือนดาวก็ส่วนดาวนะครับผม ดาวเสาร์ทับลักษณ์ไม่ว่าตรงไหนก็แล้วแต่ราศีไหนก็แล้วแต่จะเกิดความเครียดวิตกกังวล นะฮะในส่วนของภพเรือน เป็นเกษตรอันนี้ก็ต้องทายดีนะฮะทายว่า จะมีความมั่นคงนะครับ โดยเฉพาะพระเสาร์ในวันนี้นะฮะ มีพระอาทิตย์มาอยู่ที่ราศีกรกฎเนี่ย เท่ากับว่าพระเสาร์เพนเป็นยังไงก็คือ อาทิตย์อยู่ตรงนี้พระเสาร์เนี่ย จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับพระอาทิตย์ก็แสดงว่า เวลาที่พระเสาร์ อยู่บนท้องฟ้าเนี่ย เราจะมองพระเสาร์ได้ชัดเจนมาก นะฮะพอชัดเจนเขาเรียกว่าดาวเพ็ญนะครับผมคือฟ้ามืดสนิทนะ ประมาณนี้ฟ้ามืดสนิท ดาวดวงนั้นก็จะ เปล่งแสงออกมาได้อย่างเต็มที่นะครับผมทำให้อำนาจพระเสาร์ในช่วงนี้ ที่พระอาทิตย์ยังอยู่กรกฎเนี่ย มีกำลังสูงมากนะฮะมีกำลังสูงมาก แต่ทีนี้นะวันนี้เดี๋ยวนี้ พระเสาร์พักถอยหลัง อะไรอ่ะพระเสาร์นักถอยพระเสาร์พักถอยหลังก็คือพระเสาร์เดินวิกลจริต พอพักถอยหลังเนี่ยลักษณะการพักถอยหลังเนี่ย ก็ให้ทำนายลักษณะที่ว่า ถอยหลัง ถอยเพื่ออะไร ถอยเพื่อคิด วิเคราะห์ทบทวน ประมาณอย่างนี้นะฮะ อาจจะมีการทบทวนเรื่องอะไรบ้างนะครับผม นะฮะพระเสาร์จะทบทวนเรื่องอะไรบ้าง ทีนี้พระเสาร์เนี่ยส่งกำลังไปที่พระพฤหัส นะฮะ พระฤหัสคืออะไรพระฤหัสเป็นเกษตรที่ราศีมีนพระฤหัสก็คือเจ้าเรือนสหัชชะและ เจ้าเรือนที่ราศีธนูก็คือวินาศ นะครับผม สหัชชะคือการติดต่อญาติพี่น้องเพื่อนฝูง สังคม อะไรอยู่ประมาณนี้นะครับผมเท่ากับว่าพระเสาร์เนี่ยส่งกำลังไปที่พระพฤหัสเนี่ย ท่านอาจจะทบทวนเกี่ยวกับการติดต่อ อะไรที่อยู่เบื้องหลังก็ได้เพราะว่ามาจากธนูฮะธนูก็คือวินาศนะฮะหรือ ทบทวนในความเสียหายที่เกิดขึ้น ทายได้อย่างนี้หรือ ทบทวน การติดต่ออะไรที่อยู่เบื้องหลัง ช่วงนี้ท่านอาจจะมีการติดต่ออะไรเบื้องหลังเช่น การทำงานเสริมหรือ งานที่ซ่อนเร้น นะฮะหรือกำลังติดต่ออะไรที่อยู่คือติดต่ออะไรที่ไม่ได้บอกใครอ่ะเป็นความลับส่วนตัวก็ได้ติดต่อเรื่องส่วนตัวก็ได้ นะครับผม ก็คือว่ามีการทบทวนในเรื่องนั้น เพราะว่าพระรหัสส่งกำลังไปที่พระรหัสเนี่ยเต็มร้อยเลยนะฮะ ก็ต้องทายว่าท่านกำลังทบทวนเกี่ยวกับการติดต่ออะไรที่อยู่เบื้องหลังหรือติดต่อต่างถิ่นแดนไกลเพราะว่า วินาศเนี่ย อาจทายว่าเป็นเรื่องของต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะฮะอะไรที่เคยติดต่อกับต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยวันนี้มาทบทวนอะไรที่ติดต่อเกี่ยวกับ เรื่องลับๆที่เป็นความลับของท่านเนี่ย ทบทวนเรื่องนั้นแหละ ทบทวนเรื่องนั้นแหละ ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงิน การเงินก็คือราศีกุมเจ้าเรือนก็คือราหู ราหูไปไหนราหูไปภพที่สี่ ราหูไปอยู่ภพพันธุ นะฮะ ช่วงนี้การเงินของท่านเนี่ย อาจจะไปใช้จ่ายเกี่ยวพันธุ นะฮะอาจจะใช้จ่ายเกี่ยวพันธุเพราะว่าราหูอยู่พันธุ พันธุคืออะไรบ้างพันธุก็คือพ่อแม่ พี่น้องคลานตามกันมา บ้านที่ดินรถยนต์นะฮะพันธุคืออย่างนี้นะครับ และ พันธุเองมีดาวประจำราศีก็คือดาวอังคารที่ราศีเมษเนี่ยอังคารเป็นเกษตรด้วย <coughs> ครับอังคารเป็นเกษตรด้วย ร่วมราศีอยู่กับ ราหูนะครับ ทีนี้เรามาดูดาวก่อนอังคารร่วมราหู อังคารคือกล้าขยันอดทน นะฮะโทสะ นะฮะ ร่วมกับราหู ดาวมัวเมานะครับผม ช่วงนี้ อาจจะโกรธง่ายอ่ะ โกรธง่าย นะครับผมให้ระวัง อารมณ์สักนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะและความกล้าของอังคารเนี่ยพอมารวมกับราหูเนี่ย อาจจะกล้าทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องก็ได้เพราะราหูเนี่ย เขาก็เป็นดาวที่ว่าเทาๆอ่ะครับนะฮะไม่ถึงขนาดผิดเต็มร้อยแต่ก็ไม่ถูกต้องอ่ะเป็นดาวที่ว่า เกี่ยวกับอบายมุขด้วยนะฮะ อาจจะชอบ ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขก็ได้นะฮะ การพนันสุราอะไรเงี้ยประมาณอย่างนั้นนะครับผมนะฮะ หรือออกไปเที่ยว สถานที่อโคจรอะไรอย่างนี้ก็ทายได้อังคารร่วมราหูเนี่ยนะครับผมนะฮะช่วงนี้จะเป็นลักษณะจะเป็นอย่างนี้ หรือกล้าที่จะ พนันขันต่อที่ว่า มากขึ้นกว่าเก่าก็ทายได้อย่างนั้นเหมือนกันนะครับทีนี้เจ้าเรือนก็คือพันธุเป็นเกษตร การเงินไปพันธุ อาจมีเรื่องใช้จ่ายเกี่ยวกับพันธุครับ อาจจะ ต้อง ให้เงินพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ หรือใช้เงินเกี่ยวกับบ้าน ที่ดินรถยนต์อาจจะมีการปรับปรุงบ้าน ซ่อมแซมรถยนต์ ทายได้อย่างนั้นนะครับทายได้อย่างนั้นเหมือนกันครับผมนะฮะ ทีนี้มฤตยูล่ะมฤตยูเนี่ยมาอยู่ในภพที่5ปุตตะ บุตรบริวาร การลงทุนใหม่ๆก็เป็นปุตตะ ความรักใหม่ๆก็เป็นปุตตะ มีความยินดี การศึกษาอันนี้คือปุตตะทั้งนั้นนะฮะอันนี้คือปุตตะทั้งนั้น พอมฤตยูเข้ามาเนี่ยแต่ถ้าไม่มีก็ไม่มีดาวอะไรอยู่ด้วยก็ต้องทายมฤตยูคู่กับเรือนนะฮะมฤตยูอยู่ปุตตะ บุตรบริวารอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง นะครับอาจมีการเปลี่ยนแปลง และ อาจจะ ริเริ่ม ทำธุรกิจอะไรใหม่ๆก็ได้นะฮะมฤตยูตรงนี้นะฮะเป็นการเปลี่ยนแปลงจากที่ไม่เคยทำก็อาจจะคิดจะทำอย่างนี้ได้ด้วยนะครับผมนะ อาจจะ ฉันจะเรียนต่อดีไหมทายได้อย่างนั้นเหมือนกัน นะครับหรือมีความเปลี่ยนแปลงด้านความรัก ก็ทายอย่างนั้นได้เพราะปุตตะก็เป็นความรักด้วย นะครับผมนะฮะ อาจจะไม่ได้คิดไม่ได้ฝันอยู่ๆก็มีความยินดีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาทายได้อย่างนั้นนะครับผม ยก ตรงนี้ถ้ามีดาวเดิมอ่ะ เราก็ต้องทายดาวเดิมด้วยว่า มีอะไรอยู่ตรงที่พันธุนะฮะตรงนั้นจะเปลี่ยนแปลงตามพันธุไปด้วยนะครับผมเพราะว่ามฤตยูอยู่ตรงนี้ มีดาวอะไรเดิม ในชะตาเกิดคุณเนี่ย มีดาวเดิมอยู่ตรงนี้ดาวทุกๆดวงที่อยู่ตรงนี้ในภพพันธุเนี่ยนอกจากเปลี่ยนแปลงด้านพันธุแล้วยังเปลี่ยนแปลงดาวที่อยู่ในพันธุด้วย นะครับ แม้กระทั่ง ในราศีพิจิกเนี่ยมีดาวอยู่ด้วยเนี่ย มฤตยูเล็งพิจิกเต็มๆเลยถ้าพิจิกมีดาวด้วย นะครับ พิจิกก็ ดาวที่อยู่ในพิจิกก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องนั้นด้วยและพิจิกก็คือลาภะนะฮะลาภะคือลาภผลไง นะฮะลาภผลเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงด้านลาภผลด้วย เพราะว่ามฤตยูก็เล็งนะฮะอันนี้คร่าวๆนะครับ ผมมีคลิปเฉพาะมฤตยูอยู่แล้วย้อนกลับไปหาดูได้ในช่องผมนะครับนะฮะ ทีนี้พันธุไปไหน นะฮะพันธุ ไปอยู่ที่ราศีมิถุน ภพอริ เอ้ยไม่ใช่พันธุฮะ ปุตตะโทษครับปุตตะไปไหนปุตตะไปอรินะฮะ ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยอันนี้จะดาวเดือนนะทายเดือนเดียวนะ อาจเกิดปัญหาอะไรใหม่ๆขึ้นมาได้ ความรักอาจมีปัญหาก็ได้ บุตรอาจจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ได้ลูกน้องบริวารที่คุณดูแลอยู่เนี่ยอาจจะสร้างปัญหาอะไรเกิดขึ้นใหม่ๆก็ได้ ทายได้อย่างนี้นะครับผมนะฮะ และอะไร และเจ้าเรือน มิถุนเนี่ย เจ้าเรือนอริเนี่ย ไปอยู่ที่ราศีสิงห์นะครับ ราศีสิงห์ก็คือภพ มรณะนะฮะ มรณะ ก็แสดงว่า ปุตตะ ไปสร้างปัญหา นะครับผมนะฮะปุตตะไปสร้างปัญหา และปัญหาก็ไปมรณะอันนี้ถือว่าดีอยู่เหมือนกันนะฮะปัญหาไปมรณะ มรณะคืออะไรการจากไป มรดกนะฮะ ปัญหาเนี่ย ก็จะสิ้นสุดได้โดยง่ายเพราะว่าไปมรณะปัญหาสิ้นสุดไปนะฮะปัญหาสิ้นสุดไป แต่อีกอย่างหนึ่ง อาจจะเป็น ปัญหา นะครับ ปัญหาใหม่ๆที่เกี่ยวกับ มรดกมรดกในที่นี้ ไม่อาจจะหมายถึงมรดกที่คุณได้จาก ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่ของคุณเนี่ยเขาให้มาอันนั้นก็เป็นมรดกแต่มรดกยังมีเรื่องของ เรื่องเก่าๆนะครับ ปัญหาเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาเก่าๆที่ คุณเก็บเอาไว้ยังไม่ได้สะสางนะครับผม อาจถึงเวลาที่ต้องสะสางก็ได้นะฮะอาจถึง เวลาที่คุณต้องสะสางก็ได้นะครับผม หรือสิ่งของอะไร ที่คุณเนี่ย ได้มาใหม่แต่เก่าคนอื่นเช่น ของมือสองทั้งหมดเลยรถมือสองบ้านมือสองที่ดินอะไรเงี้ยมันเป็นของเก่าของคนอื่นแล้วคุณไปเอามาใหม่ <coughs> นั่นก็คือมรดก อาจจะมีปัญหาตรงนั้นอ่ะ และคุณก็มาแก้ไขในเดือนนี้ นะครับผมนะฮะ และ ดาวพุธเนี่ยนอกจากอยู่ในภพอริแล้วเนี่ยยังอยู่ในภพของ พันสุภะด้วยสุภะคือครองชีวิต ต่างถิ่นแดนไทยต่างประเทศ การศึกษาต่างประเทศ นะครับ แล้วก็ความสำเร็จนะฮะ <coughs> เกิดความสำเร็จขึ้นในภพมรณะ นะฮะ ก็ทายอย่างที่ทายสักครู่เนี่ยฮะเมื่อเกิดปัญหาแล้วเนี่ยปัญหานี้ก็แก้ไขปัญหาเก่าๆมาให้แก้ไขพอแก้ไขแล้วเกิดความสำเร็จ <coughs> นะครับผมนะฮะหรือ มรดกที่คุยกันเมื่อสักครู่นี้ อาจจะมีปัญหาให้แก้ไขพอแก้ไขแล้วก็เกิดความสำเร็จทายอย่างนี้นะครับผม แล้วทีนี้ มรณะไปไหนมรณะมาปัตตนินะฮะ ก็แสดงว่าปัญหาเนี่ยคืออะไร ปัญหามันคือปัตตนิเนี่ยสิ เนี่ยฮะปัญหาคืออะไรปัญหาที่ต้องการการแก้ไขก็คือปัตตนิก็คือ ปัญหาการแก้ไขก็คือแก้ไขในเรื่องของคู่หุ้นส่วน คู่ครองคู่สัญญานี่ปัตตนินะฮะปัตตนินะครับผมเล็งลัคนาด้วยนะฮะก็แสดงว่าปัญหาเนี้ยคุณเป็นคนแก้ไขคือไม่ได้ให้คนอื่นแก้ไขแทนเจ้าชะตาต้องแก้ไขเองนะครับผม นะฮะ มรณะมาปัตตนิเนี่ย แสดงว่าแก้ไขแล้วเกิดความสำเร็จแต่ ปัญหา คือปัญหาในเรื่องของมรดกอะไรก็แล้วแต่ แก้ไขเนี่ยไม่ได้แก้ไขที่ตัวมรดกหรือแก้ไขในเรื่องปัญหาเนี่ยคือปัญหาระหว่างคุณกับปัตตนิปัตตนิคืออะไรบ้าง <coughs> คู่ครอง คู่หุ้นส่วน คู่สัญญาคู่ค้าฝั่งตรงข้ามคุณอ่ะหัวหน้างาน เพื่อนร่วมงานอันนี้เป็นปัตตนิทั้งหมดเลยนะฮะ สมมุติว่า คุณกู้ธนาคารธนาคารคือปัตตนิทันทีเลยนะฮะเอารถเข้าไฟแนนซ์ ไฟแนนซ์เป็นปัตตนิทันทีเลยก็คือเขาคือฝั่งตรงข้ามเราไงปัตตนิคือฝั่งตรงข้ามนะฮะก็แสดงว่าเราต้อง คือที่ต้องแก้ไขอ่ะไม่ใช่ตัวของ มรณะหรืออะไรทั้งสิ้นมันเป็นเขาเรียกว่าเจ้าของมรณะเก่าอย่างเช่นว่าไปซื้อที่ดินน่ะ ปัญหาที่คุณแก้คือต้องไปแก้ที่เจ้าของที่ดินเก่าอาจจะเอกสารเขาไม่ครบหรือเปล่า ถ้าเกี่ยวกับธนาคารธนาคารก็ <coughs> เอกสารสัญญาไม่ครบหรือเปล่าทายได้อย่างนั้นนะฮะ เพราะพุธเนี่ยคือการติดต่อตัวดาวเขาอะคือการติดต่อ ดาวเขาก็คือเอกสารสัญญาด้วยนะครับ อาจจะมีปัญหาด้านเอกสารสัญญาก็ได้ที่ มันขาดตกหล่นอยู่นะครับผมก็คือ มรณะไปปัตตานีเนี่ย เล็งลัคนาอยู่พอดีเลยนะฮะก็เนี่ยดาวเสาร์เนี่ยถอยหลังก็คือทบทวน นะฮะเห็นไหมทบทวนนะฮะทบทวนเกี่ยวอะไรเกี่ยวสหัชชะสหัชชะคืออะไรการติดต่อเห็นไหม นะฮะเนี่ยมันสัมพันธ์กันเห็นไหมฮะคุณสัมพันธ์กับการติดต่ออาจจะเป็นเรื่องของเอกสารสัญญา ของคู่สัญญาคุณน่ะที่ยังขาดตกบกพร่องอยู่หรือเคยขอกันไว้ยังไม่ได้เอาไปให้นะถึงเวลาแล้วที่คุณต้องเอาเอกสารชิ้นนี้ที่เคยขอกันเนี่ยเอาไปให้มันก็ได้จบเรื่องสุภะก็ได้เกิดขึ้น เป็นอย่างนี้ครับเป็นอย่างนี้นะฮะ ประมาณนี้ครับผมนะฮะเดือน คือเดี๋ยวอีกนิดนึงดาวศุกร์เนี่ย นอกจาก จะเป็นเจ้าเรือน ปุตตะแล้วเนี่ย อันนี้มา ปุตตะมาพิจิกถ่ายแล้วนี่นะปุตตะมาพิจิกถ่ายแล้ว อันนี้ก็ถ่ายแล้วนะฮะ2เรือนแล้วครบโอเคครบ2เรือนแล้วนะครับผมครบ2เรือนแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ